รีวิวเครื่องเล่น ซี ดี เทป แล้วก็วิทยุนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ AIWA นะครับ มีระบบ Qsound ก็คือเหมือนระบบ Surround นะฮะ โมเดล ซี เอส ดี เอส แอล สิบห้า นะครับ ตัวไม่ได้หนามากนะครับ เป็นตัวบางๆ แต่มีทั้งเทป ซี ดี แล้วก็วิทยุ ซี ดี อ่านเร็วมากนะฮะตัวนี้นะครับ ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรามีสายไฟหัวกลมแถมให้นะครับ นะฮะ ด้านหลังจะเป็นพวกเอ่อเลือกสตูดิโอ mono นะเราเลือกไว้สตูดิโอเลยนะครับ เลข serial คิว ซี ทุกอย่างยังอยู่นะครับ ฐานเบอร์ C ทั้งหมด แปด ก้อนนะ ไม่ได้ลองให้นะครับล้างฐานสะอาดเอี่ยมเลยนะครับ ตัวนี้เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ มีสายไฟแถมให้นะครับ เริ่มต้นก็เสียบไฟตรงนี้นะฮะเครื่องมีรอยบ้างตามกาลเวลานะครับ สินค้ามือสองโอตามานะครับ เสียบไฟตรงได้เลย ตัวนี้เริ่มต้นหูฟังนะครับ ตัวนี้เป็น Qsound ก็คือระบบ Surround tone volume นะฮะ ฟังก์ชัน ฟังก์ชันจะมีเทป วิทยุ แล้วก็ ซี ดี ฝั่งนี้ก็จะมี เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะเลยจะ แปดสิบแปด หนึ่ง สอง สาม Channel นี่ถึง หนึ่งร้อยแปด เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม ถึง หนึ่งพันหกร้อย กิโลเฮิรตซ์นะครับ เริ่มต้นเดี๋ยว test ระบบ ซี ดี ซี ดี เลื่อนมาขวาสุดนะครับ ไฟมันก็จะติดตรงนี้นะฮะ แล้วเรา eject ตรงนี้นะครับ eject ปุ๊บใส่แผ่น ใส่แผ่นหงายลงตรงนี้ได้เลยนะครับ มันจะมีถาดรับอยู่ตรงนี้นะครับ ถาดรับอยู่ตรงนี้ แล้วก็ดันเข้าได้เลยนะครับ ดันปุ๊บนะ ซี ดี ก็จะดูจอตรงนี้อ่าน อ่านเร็วมากนะฮะ อ่านเร็วมาก หัวอ่านเหมือนโซนี่เดะแต่อ่านเร็วกว่าโซนี่หลายเท่าเลย อันนี้ อันนี้เป็นแบบ off Qsound นะ อันนี้ on Qsound นะครับ off Qsound อันนี้ on ถ้า on Qsound ปุ๊บเสียงมันจะเป็น surround กว่า ซี ดี รองรับ Audio Disc นะครับ ไม่ได้รองรับ เอ็ม พี สาม นะ Next Track นะครับ ตัวนี้ยังเป็นตัวตั้งโปรแกรมนะฮะ ใช้งานได้หมดเลยเต็มระบบ ลำโพงคู่หน้านี่หุ้มด้วยผ้านะ เป็นผ้ากำมะหยี่นะครับ เดี๋ยวผมลองอัดจาก ซี ดี ลงเทปนะครับ ใส่ม้วนเข้าไปนะครับ กด Play บวก Record นะฮะเครื่องนี้จัดการพื้นที่ได้ดีนะฮะ ใช้พื้นที่น้อยมากและได้หมดเลยนะ ได้ทั้งวิทยุและเทป และเครื่องบางมากนะครับ เป็นเครื่องบางนะครับโทนก็ปรับได้ปกติเลยหยุดเล่นก็กด stop นะฮะ เครื่องอ่านเร็วมากสำหรับ ซี ดี แล้วก็มาฟังที่อัดเมื่อกี้จาก ซี ดี อัดจากวิทยุลงเทป อัดจาก ซี ดี ลงเทปได้นะครับ เครื่องนี้เนี่ย อันนี้ที่อัดเมื่อกี้นะครับ เสียงใส เสียงใสเสียงดีมากนะฮะเทปนะครับ อัดจากวิทยุลงเทปอัดจากซีดีลงเทปได้ ลืมไปเพราะมันเป็น นะฮะ เวลาดันลงนะนะครับเวลาดันตัวนี้ลงให้ดันลงตรงๆอย่างเงี้ยนะฮะ ตัวล็อกมันจะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ
お嫁に行くの。
นิ่งกว่านะฮะตัวนี้
瞳
เทปกอซ้ายกอขวาเต็มระบบเลยนะครับ
閉じれば夕焼け雲よ、私は行きたい。
อันนี้คือระบบเทปนะครับต่อไประบบวิทยุเลื่อนมาตรงกลางนะครับ วิทยุรับได้ทุกคลื่นนะอันนี้ เอ เอ็ม เลื่อนมาซ้ายจูนคลื่นอยู่ฝั่งนี้นะครับ อันนี้ เอ เอ็ม เลื่อนมาขวาจะเป็น เอฟ เอ็ม นะครับ
บ่ร้องไห้เธอเก็บแรงไว้กอดใจ
รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับถึงหนึ่งร้อยแปดเมกะเฮิรตซ์นะครับ จูนคลื่นอยู่ฝั่งนี้นะครับ
อันนี้ก็บอกว่าเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับขีดเส้นเลยครับต้องได้คำตอบภายในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้นะครับ ก่อนที่จะ
ปิดเครื่องก็เลื่อนมาตำแหน่งเทปนี้นะครับโอเคครับจบการรีวิวนะครับขอบคุณครับ